สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเดินป่านะคะ เดินเล่นเดินออกกำลังกายค่ะ เดินออกกำลังกายค่ะ ใครที่รักษาสุขภาพนะคะ ช่วงโควิด เชิญออกกำลังกายกันนะคะ เดินออกกำลังกายค่ะ ป่านี้ก็มีต้นกระเทียมป่านะคะเขาเพาะไว้กำลังขึ้นนะคะ ที่มองไปเล็กๆหรือซูมให้ดูนะคะ อย่างเงี้ยคือต้นกระเทียมป่าค่ะ มีต้นกระเทียมป่านะคะ เราไม่เก็บนะคะ เรากลัวเจอนักอนุรักษ์ค่ะ ทางเข้าป่า ป่านี้ลึกมากค่ะ ข้างป่าก็จะเป็นฟาร์มนะคะ
ฟาร์มอะไร
ฟาร์มหมู
ฟาร์มหมูหรือฟาร์มขี้หมา
ฟาร์มหมูค่ะ ฝั่งนี้เป็นฟาร์มหมูค่ะ อันนี้นะคะ มีกระเทียมป่าขึ้นอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่เขาเอามาหว่านนะคะ กำลังขึ้นเลยค่ะเนี่ย มาดูที่พี่ว่าฝั่งนี้ ดูยอดมันตะมุตะปิ <laughs> ดูดิเนี่ยฝั่ง ดูนะซูมให้ดูนะคะ เล็กมากเลยเนี่ยเพิ่งขึ้น ขึ้นมากเลยเนี่ย เล็กมาก ขึ้นเต็มเลยนะคะ เขาหว่านกระเทียมป่าไว้ค่ะ ทำไมคุณพี่รีบกลับเหรอคะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มค่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้ไม่ได้หว่านนะคะอันนี้หกค่ะ <laughs> อันนี้หกลงทางเดินค่ะ อันนี้กระเทียมหกลงทางเดินต้องใส่คนหว่านเมา เนี่ยหกลงทางเดินนะคะ เนี่ยหกลงทางเดินจริงๆนะพี่เนี่ย หูเนี่ยพี่ ยอดนี้ถ้ามันขึ้นนะในจุ่มนี้ไหม นี่ ถ้ามันขึ้น ตอนนี้เป็นทางเดิน
นี่รอยกลางนั่นเห็นไหม
ไม่ใช่รอยกวาง
รอยอะไร
ต้นไม้บ้านเขาใหญ่นะคะอนุรักษ์นะคะ ต้นไม้ใหญ่มาก ไม่เหมือนบ้านเรา
ทุกอย่างอนุรักษ์ต้องแอบกิน
อ้าวยังจะแอบกินเหรอคุณพี่เราไม่ต้องแอบก็ได้พี่เราไม่ต้องกินหรอก
แอบทุกอย่าง แอบกินทุกอย่างเลย
นี่ทางลัด
แม้แต่ไอศครีม
ไอศครีมต้องแอบกินเหรอคะ อ้าวทำไมเอาต้นไม้มาขวางทางไว้คะ
ไอศครีม
ดูตัดต้นไม้ขวางทางไว้ทำไมเนี่ย ไม่ให้เดินทางนี้นะคะทางนี้เข้าฟาร์มค่ะ ทางนี้เข้าฟาร์มเขาไม่ให้เดิน นี่ก็อันนี้
อันนี้ดอกไม้ค่ะไม่ใช่ต้นกระเทียมนะคะเนี่ย
มันกำลังจะขึ้นปลาเนี่ย อันนี้ทางออกนะคะ
หาทางออกไม่เจอเลย
อันนี้ทางออกค่ะ รถใครวะนู่นน่ะ สงสัยรถเราแน่ๆเลย เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ